สวัสดีค่ะ จูนจากช่องจูนโกะเมาท์มอยค่ะ คลิปนี้อาจจะได้ยินเสียงแบบรอบๆเข้ามาบ้างนะคะ ก็อีกแล้วค่ะ เอาไมค์มานะคะ ครั้งนี้แต่กลายเป็นว่าไมค์แบตเตอรี่หมดค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ยังไงต้องขออภัยสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่ด้วยนะคะ ที่แบบว่ามีความหลงหลงลืมลืมโกะโกะกังกังไปบ้างอะค่ะ โอเค เดี๋ยวเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าคลิปนี้จูนจะมาเมาท์มอยอะไรกัน ก็ด้วยความที่ว่าเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนเมษายนแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยมีการประกาศออกมาแล้วแหละว่าเขาจะเปิดประเทศเมื่อไหร่ แล้วก็ที่จูนดูเนี่ยอีกไม่นานเนี่ยเขาก็จะเริ่มเปิดประเทศสำหรับคนทั่วไปเนี่ยเข้ามาที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้แล้ว คนทั่วไปก็คือพวกที่ถือวีซ่านักเรียน วีซ่าท่องเที่ยว หรือวีซ่าแบบ อะไรก็แล้วแต่ที่สามารถเข้ามาที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้อย่างถูกกฎหมายอะค่ะ แล้วก็เดือนตุลาคมนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ Immigration ของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเปิดรับสมัครวีซ่าต่างๆด้วยค่ะ จูนก็เลยคิดว่าใครก็ตามเนี่ยที่กำลังแบบตั้งใจว่าจะทำเรื่องมาเรียนที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยก็คงจะรอช่วงนั้นอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยเปิดเมื่อไหร่ฉันก็จะยื่นเรื่อง เรียนเข้ามาเลยค่ะ ทีนี้จูนก็เลยอยากที่จะมาเมาท์มอยเกี่ยวกับเรื่องวีซ่านักเรียนนิดนึง เพราะว่าในระหว่างเนี้ยใครหลายๆคนที่ติดตามดูแล้วก็ฟังคลิปจูนเนี่ยก็มีคำถามเข้ามานะคะ เยอะแยะมากมายเลย บางครั้งจูนก็อาจจะตอบช้านิดนึงยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยจูนอาจจะตอบแบบ เอ่อไม่เคลียร์บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยขอเอาคำถามที่จูนเจอบ่อยเนี่ยมาคุยกันในคลิปนี้ที่เกี่ยวข้องกับวีซ่านักเรียนละกันค่ะ ก็คือมีคนถามจูนนะเป็นคำถามเดียวกันเนี่ยมาหลายๆคำถามเลยก็คือถามว่าวีซ่านักเรียนเนี่ยสามารถทำงานได้ไหมเอ่อในหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยจูนก็เคยคุยเรื่องนี้มาแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องวีซ่านักเรียนว่าสามารถทำงานได้ ตามกฎหมายแล้วเนี่ยสามารถทำงานได้ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ ส่วนงานน่ะทำอะไรได้บ้างเนี่ยก็คือจริงๆวีซ่านักเรียนน่ะสามารถทำได้ทุกงานเลยนะ เขาไม่ได้มีกำหนดว่าห้ามทำงานอะไรบ้าง แต่คลิปเนี้ยที่จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของวีซ่านักเรียนตรงที่ว่าคนน่ะเขาจะถามมาว่าจำเป็นไหมว่ามาเรียนที่นิวซีแลนด์เนี่ยจะต้องทำงานเฉพาะร้านอาหาร หรือทำเฉพาะงานนวด หรือเฉพาะงานบริการ จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นนะคะ คืออย่างที่บอกคือวีซ่านักเรียนเนี่ย condition มันไม่ได้กำหนดว่าคุณจะต้องทำงานใดงานหนึ่งเท่านั้น ก็คือคุณทำงานใดก็ได้ แต่เพียงแค่ว่าที่งานร้านอาหารงานบริการหรืองานนวดเนี่ยเป็นงานยอดฮิตของนักเรียน เป็นเพราะว่าหนึ่งงานพวก hospitality เหล่านี้เป็นงานที่ต้องการคนทำงานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็คนที่ทำงานก็จะมีการเวียนเข้าเวียนออก แล้วก็ด้วย skill ของงานเนี่ยไม่ได้ใช้ skill ทักษะอะไรสูงมาก เลยทำให้ใครก็ได้มาทำงานตรงนี้ได้อะค่ะ ไม่จำเป็นต้องเก่งภาษามากนัก หรือไม่จำเป็นจะต้องจบอะไรมา ขอให้คุณน่ะมีความอยากว่าเออฉันอยากมาทำงานนะ เพื่อที่จะหารายได้แบ่งเบาค่าใช้จ่ายในช่วงที่เราเนี่ยมาเรียนที่ประเทศนิวซีแลนด์ มันก็เลยทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยมุ่งไปที่งานตรงนี้นะคะ เอ่อ แล้วถ้าเกิดถามว่าถ้าเป็นงานอื่นล่ะที่ไม่เกี่ยวกับงานพวกนี้ อ่า จูนยกตัวอย่างเป็นงานออฟฟิศละกันเนาะ หรือเป็นงานตามห้างอะไรเงี้ย ถามว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีนักเรียนไปทำงานที่นั่น ส่วนมากแล้วเนี่ยงานออฟฟิศหรืองานตามห้างเนี่ยค่ะ เขาต้องการ full time ทีเนี้ย full time เนี่ยแน่นอนมันจะต้องทำมากกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่ว่าวีซ่าเราอะทำได้แค่ ยี่สิบ ชั่วโมง เขาก็เลยต้องการคนที่แบบเหมือนทำงานกับเขายาวๆหน่อย เพื่อที่ว่าเวลาเขาฝึกงานหรือฝึกอะไรไป ไปแล้วเนี่ยทำให้ทำงานได้งาน ทีเนี้ยตัววีซ่านักเรียนเนี่ยเขาก็ไม่รู้เนาะว่าเราจะเรียนที่เนี่ยนานแค่ไหน หรือว่าเราจะอยู่ที่เนี่ยนานเท่าไหร่ มันเลยทำให้เขาเนี่ยไม่อยากที่จะจ้างเด็กนักเรียนเข้ามาทำงานตรงนี้ แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่จ้างนะคะ อย่างที่บอกคือให้ลองไปสมัครดูก่อน ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะทำจริงๆ คนที่จะตัดสินว่าจะรับเราเข้าทำงานหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ตัวเรา ก็คือเป็นเจ้าของหรือนายจ้างหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยที่เขามีอำนาจในการรับคนเข้าไปอะค่ะ อยากให้ไปคุยตรงนั้นมากกว่า ถ้าสมมติเรารู้สึกว่า เฮ้ย เรามาเรียนที่นี่แล้วเนี่ย เราไม่อยากทำงานร้านอาหารเลยนะ เราไม่อยากทำงานนวดเลยนะ เราไม่อยากทำงานคลีนเลยนะ เราอยากทำงานอื่นๆ ลองดูค่ะ ลองดูตรงเนี้ยตามกฎหมายตามวีซ่าเราไม่ได้มีข้อห้ามอะไร ก็ที่จูนพูดมาเนี่ยก็คือจูนพูดไม่งงเนาะ ก็คืออยากจะให้เห็นภาพว่า งานที่เขาบอกว่าเป็นงานยอดฮิตเด็กนักเรียนมาทำกันเนี่ยบังคับหรือเปล่า ไม่ใช่งานบังคับนะคะ แต่ด้วยความที่มันสมัครไม่ยาก แล้วก็ทักษะไม่ได้สูงมากนัก แล้วก็มีการเวียนเข้าเวียนออกตลอดเวลาเนี่ย เขาต้องการคนเนาะ มันเลยทำให้คนที่มาที่นี่ใหม่ๆ แล้วยังไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรดี ก็เลยมุ่งไปทำงานตรงนั้นก่อน ทีนี้ถ้าเราไม่อยากจะทำงานประมาณนี้ มันมีอีกงานนึงนะที่จูนแบบได้ยินมาจากเพื่อนนะนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ที่เมืองโอ๊กแลนด์ ก็คือมันอยู่ที่เมืองทารังกาที่จูนน่ะอยู่เนี่ยแหละ แล้วก็ที่ที่ทารังกาเนี่ยมันก็จะมีสถาบันสอนภาษา แล้วก็จะมีเอ่อเป็นตัว college หรือเป็นอะไรเงี้ยสถาบันที่เรียนเกี่ยวกับ diploma ด้วยเหมือนกันเนาะ ที่ทัวรังกาเนี่ยมันจะดังเกี่ยวกับเรื่องของกีวีอะค่ะ ทีเนี้ยในช่วงฤดูของกีวีเนี่ยเขาจะต้องการคนมาทำงานค่อนข้างเยอะ นอกจากคนที่ทำงานอยู่ในโรงงานพวก packing หรือแบบแบบพวกสวนพวกอะไรด้วยแล้วเนี่ย มันจะมีงานอีกอันนึงก็คือเป็นงานแลบค่ะ งานแลบนั่นก็คืออารมณ์เหมือนประมาณว่าหาค่าน้ำตาลในกีวีหรือหาค่าอะไรแล้วอย่างเนี่ยอันนี้จูนอะบอก detail งานไม่ได้เพราะว่าตัวจูนเองอะไม่เคยทำงานที่นั่น แต่เพียงแค่ว่างานในแลบเนี้ยมันจะเป็นงานที่ระยะสั้นแล้วก็เด็กนักเรียนน่ะสามารถทำได้บางที shift ตอนเช้านะคะอาจจะทำงานแค่แบบ สี่ห้า ชั่วโมงแล้วเราก็ไปเรียนก็ได้หรือว่าเราอาจจะทำงานหลังเลิกเรียนแล้วก็เลิกดึกก็ได้แต่เพียงแค่ว่างานตรงนี้มันเป็นงาน seasonal นะคะก็คือเป็นงานเฉพาะฤดูเก็บเกี่ยวมันไม่ได้มีตลอดเวลาแต่เพียงแค่ว่าจูนแค่มาบอกเป็นไอเดียเฉยๆว่าเฮ้ยถ้าเกิดใครไม่อยากทำงานพวก hospitality เนี่ยมันมีงานอื่นให้ทำอีกนะแต่ว่าคุณก็จะต้องแบบหานิดนึงแล้วก็ต้องลองสมัครนิดนึงนะคะ ส่วนอีกอันนึงที่จูนจะมาคุยต่อถึงประเด็นเรื่องงานก็คือเกี่ยวกับเรื่องค่าแรงขั้นต่ำในการจ้างงานตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ชั่วโมงละ ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบ เซนต์นะคะก็คิดเป็นเงินไทยเนี่ยจูนเอาเรทยี่สิบเอ็ด บาทคูณแล้วกันเนาะก็จะอยู่ที่ชั่วโมงละ สี่ร้อยสี่สิบห้าบาทยี่สิบสตางค์โดยประมาณนี้นะต่อชั่วโมง ถือว่าเยอะนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะมันจะอยู่ประมาณชั่วโมงละยี่สิบ ยี่สิบเหรียญ ตอนนี้มันมีการเพิ่มขึ้นมา <laughs> เด็กอะ โอ๊ย เด็กมันจะเข้ากล้องเนาะ เออ มันก็มีการเพิ่มขึ้นมานะคะ เมื่อช่วง หนึ่ง เมษาที่ผ่านมา ทีเนี้ยเกิดเรามาทำงานที่เนี่ยเนี่ย เราต้องรู้เลยว่าค่าแรงเราขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ชั่วโมงละ ยี่สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ แต่ทีเนี้ยมันไม่ได้บอกว่า เฮ้ย เราจะต้องได้เท่านี้เท่านั้นนะ สมมุติว่าเราอาจจะไปทำงานร้านอาหารที่นึง หรืองานที่ใดที่นึง แล้วเขารู้สึกว่า เฮ้ย เขาพอใจในการทำงานของเรา เขาสามารถอัพเงินให้เราได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องรับอยู่ที่เรทนี้เท่านั้น เราอาจจะรับอยู่ที่เรท ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็ได้ อันนี้ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด อย่างที่บอกคือให้มาตรงเนี้ยมาสมัครงานมาทำงานก่อน ไม่ได้ ไม่ได้อยากจะพูดแต่ว่า เฮ้ย มาวีซ่านักเรียนแล้วต้องทำงานนี้เท่านั้นนะ แล้วเงินจะต้องได้เท่านี้เท่านั้น อันต่อไปที่คนถามจูนเยอะเหมือนกัน คือถามว่า เนี่ยพี่จูนถ้าเกิดมาเรียนที่นี่แล้วเนี่ย แล้วเราทำงานตาม condition วีซ่าหรือตามกฎหมายที่เขากำหนดเนี่ย เราสามารถที่จะแบบ เขาเรียกว่าไง อยู่ได้ไหม โดยที่เราไม่ต้องขอเงินที่บ้าน สำหรับจูนนะ อันนี้จูนพูดถึงตามกฎหมายเลยนะ ที่ให้ทำชั่วโมงละ ยี่สิบ เนี่ย ถ้าเราไม่ฟุ่มเฟือย แล้วเรามีการอยู่แชร์กับคนอื่นเนี่ย อยู่ได้นะคะ แต่อาจจะไม่ได้มีเงินเก็บมากขึ้น หรือว่าอาจจะไม่ได้มีเงินมากพอที่จะไปจ่ายคอร์สในครั้งหน้า แต่อย่างน้อยเนี่ย มันจะคอยจุนเจือค่าใช้จ่าย ค่าครองชีพที่เราอยู่ที่นี่ได้ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าขีดเส้นใต้ว่าไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ใช่ว่า เอ้ย มาถึงปุ๊บนี่คือเที่ยวไนท์คลับทุกวัน หรือไม่ก็แบบว่าเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยทุกวัน อะไรอย่างเงี้ยนะไม่พอแน่นอน แต่ไม่ใช่บอกว่า ไม่ให้ทำนะ อย่างที่บอกคือทุกคนจะต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วเนาะว่าตัวเราเนี่ยต้นทุนหรือว่าพื้นฐานการเงินของเราเนี่ยอยู่ในระดับไหน แล้วเราจะใช้ชีวิตได้ยังไงอะค่ะ แต่ถ้าอย่างที่บอกคือมีเงินก้อนนึงมาลงเรียน แล้วก็มีเงินอีกก้อนนึงจะลงเรียนต่อ แต่ทีเนี้ยอยากจะ save เรื่องค่าใช้จ่าย ค่ากินค่าอยู่ต่างๆเนี่ยได้ไหม จูนตอบได้เลยนะว่าได้ อีกคำถามนึงที่คนถามมาเยอะมากๆว่าพี่จูนทำงานเกิน ยี่สิบ ชั่วโมงได้ไหม อันนี้ก็ตอบตรงๆนะคะว่าที่จูนพูดย้ำเสมอว่าตามกฎหมายคือให้วีคละ ยี่สิบ ชั่วโมง แล้วจะถามจูนแล้วจูนจะควรตอบยังไงอะจูนจะควรตอบว่าได้หรือไม่ได้ดีไหมอะก็คือกฎหมายมันระบุให้ ยี่สิบ เนาะทีนี้ จูนก็อยากจะบอกเนาะหลายๆคนก็จะบอกว่าอู้อยากทำงานได้มากกว่า ยี่สิบ นะผมขยันนะผมทำได้ชัวร์ผมไหวผมนั้นผมนี่คืออย่างนี้ Immigration รัฐบาลอะเขาคิดไว้แล้วคุณคือวีซ่านักเรียนไงแล้วคือคุณมาที่นี่คือเพื่อมาเรียนถ้าสมมติว่าคุณมาแล้วคุณทำงานเยอะแบบนั้นน่ะมันคือการทำงาน full time แล้วซึ่งถ้าเกิดทำงาน full time เนี่ยคุณควรจะต้องขอวีซ่าทำงานมามันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงระบุแค่ ยี่สิบ ชั่วโมงส่วนใครบอกว่าใครทำไหวเนี่ยถ้าตั้งใจที่จะมาเรียนแล้วเนี่ยให้ทำเรื่องมาเรียนก่อนหรือพอมาถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอเรามี connection เรามีเพื่อนฝูงเรามีสังคมเนี่ยเดี๋ยวอะไรหลายๆอย่างที่เราอาจจะไม่เห็นภาพตอนอยู่ที่เมืองไทยหรือเราอาจจะนึกไม่ออกอ่ะมันจะมาได้ไอเดียหรือว่ามันอาจจะมาเห็นภาพหรือมันอาจจะทำให้เรา หรือว่าเราควรจะทำอะไรได้บ้างอะนะคะ ตอนที่เรามาถึง จูนขอพูดแค่นี้แล้วกัน พูดได้เท่านี้จริง ๆ ก็คือให้มาก่อน ถ้าคิดว่าจะมาจริง ๆ คือให้มาก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยเป็นไอเดียให้กับเราเองน่ะค่ะ ถ้าจะให้จูนมาตอบว่าได้ไม่ได้เนี่ย เอาจริง ๆ นะ ถามว่าคนเอาไปแปลภาษาอังกฤษเนี่ย แล้วมาแจ้งความผิดจูนเนี่ย ถามหน่อยว่า สมาชิกที่ตามติดตามดูจูนอยู่เนี่ย จะลงขันประกันเงินให้จูนไหม จริง ๆ แล้วกฎหมายที่นิวซีแลนด์เนี่ยมันไม่ได้เหมือนที่บ้านเรานะคะ สิ่งที่มันทำให้จูนซีเรียสเนี่ยก็คือจูนอาจจะโดนแบล็กลิสต์เกี่ยวกับเรื่องวีซ่า หรือจูนอาจจะโดนแบบว่าแบล็กลิสต์ทำให้แบบขออะไรในอนาคตไม่ได้อาจจะเป็น Resident พี อาร์ หรืออะไรเงี้ย มันเลยทำให้จูนค่อนข้างที่จะแบบว่าทำอะไรค่อนข้างที่จะตรงตามกฎหมายค่ะ โอเค คลิปนี้จูนหวังว่าตอบค่อนข้างที่จะครอบคลุมเนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์ในหลาย ๆ คำถามที่มีคน inbox มาถามจูนค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องวีซ่านักเรียน อย่างที่บอกนะคะ เราต้องแยกประเภทก็ให้ได้ก่อนว่าเราอะจะมาที่นี่ด้วยวีซ่าอะไร วีซ่านักเรียน หรือวีซ่าทำงาน ถามตัวเองก่อนว่าเรามาที่นี่ด้วยเรื่องอะไรค่ะ แล้วในส่วนที่ว่าเราจะทำอะไรได้ไหม ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อย่างที่บอกค่ะ มาที่นี่ให้ได้ก่อน เดี๋ยวมันจะมีไอเดียอะไรให้เอง ก็จูนหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยพอจะเป็นไอเดียให้กับใครได้บ้างที่ติดตามดูคลิปจูนเนาะ แล้วก็มีคำถามตัวเดียวอยู่ในใจว่าฉันอยากจะทำเรื่องมาเรียนเนี่ย มันจะแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้ามีอะไรก็ inbox มาคุยกับจูนได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อะไรยังไงก็ฝากนะคะ เพื่อนๆดูแล้วก็แชร์ให้เป็นกำลังใจจูนด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ inbox มาพูดคุยสอบถามกับจูน ก็หวังว่าวันที่ประเทศเปิดแล้วเนี่ย แล้วก็เดินทางมาที่ประเทศนิวซีแลนด์ ถ้าเกิดเจอจูนยังไงก็ทักทายกันได้นะคะ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ